พอดีว่าป้าเดินผ่านมาแล้วเห็นติดป้ายประกาศขายบ้านนะจ๊ะป้าก็เลยจะเดินเข้ามาดู
ป้าจ๋าบ้านหลังเนี้ยมันราคาแพงมากเลยนะ
ป้าขอเข้าไปดูในบ้านหน่อยนะจ๊ะ
สภาพอย่างป้าเนี่ยนะจะมาซื้อใส่เสื้อผ้ามอซอรองเท้าแตะสะพายกระเป๋าย่ามแบบเนี้ยดูแล้วไม่น่ามีปัญญาซื้อหรอกจ้ะไม่ต้องเข้าไปดูให้เสียเวลาหรอก
ถ้าหนูสองคนพูดแบบนี้ป้าก็คงไม่มีอะไรจะพูดแล้วล่ะจ๊ะ งั้นป้าขอตัวนะ
เชิญจ้ะป้า ป้า
อุ้ย
มาด้อมด้อมมองมองบ้านคนอื่นเขาทำไม
มีคนอยู่ด้วยเหรอจ๊ะป้าขอโทษนะจ๊ะ พอดีว่าป้าเดินผ่านมาแล้วเห็นติดป้ายประกาศขายบ้านนะจ๊ะป้าก็เลยจะเดินเข้ามาดู
พี่ผา ใครมาหาเหรอคะ
ก็ป้าเนี่ยสงสัยอยากจะซื้อบ้านมั้ง
ซื้อบ้าน นี่ป้าจะมาซื้อบ้านหลังนี้เหรอจ๊ะ ป้าจ๋าบ้านหลังนี้มันราคาแพงมากเลยนะ
ใช่จ้ะป้าขอเข้าไปดูในบ้านหน่อยนะจ๊ะ
นี่ป้า ป้าเข้าใจที่หนูพูดไหมเนี่ย สภาพอย่างป้าเนี่ยนะจะมาซื้อใส่เสื้อผ้ามอซอรองเท้าแตะสะพายกระเป๋าย่ามแบบเนี้ยดูแล้วไม่น่ามีปัญญาซื้อหรอกจ้ะไม่ต้องเข้าไปดูให้เสียเวลาหรอก
สภาพป้ามันดูแย่ขนาดนั้นเลยเหรอจ๊ะ
อ้าวป้า เมียผมพูดไม่ได้ยินหรือไง ดูสภาพป้าสิใส่รองเท้าแตะสะพายย่าม สภาพแบบนี้มีปัญญาซื้อบ้านหรอก นี่ถามจริงเหรอ ป้าทำงานทำการอะไรกัน
คือป้า
อ๋อ ป้าเป็นแม่ค้าขายปลาที่ตลาดใช่ไหมเอ๊ะหรือว่าจะเป็นชาวนาชาวสวนชาวไร่โอ้โหอาชีพพวกเนี้ยซื้อบ้านหลังนี้ไม่ได้หรอกจ้ะป้า ป้าจ๋าฉันว่าป้าเนี่ยจะเอาเงินมาซื้อบ้านเนี่ย ป้าเก็บเงินไปซื้อข้าวกินดีกว่าจ้ะ <laughs>
ทำไมแม่หนูพูดจาแบบนี้ล่ะจ๊ะ
อ้าวป้า เมียฉันพูดไม่ถูกตรงไหน ฮะ นี่ และอีกอย่างนะขอถามหน่อยเถอะ ลูกหลานป้าไม่มีหรือไง ถึงปล่อยให้ป้ามาเดินเพ่นพ่านแบบเนี้ย
จริงพี่ผา ลูกหลานนี่เป็นคนยังไงอะป้าถึงปล่อยให้ป้ามาเดินเล่ร่อนแบบนี้ได้อะ
ถ้าหนูสองคนพูดแบบนี้ป้าก็คงไม่มีอะไรจะพูดแล้วล่ะจ๊ะ งั้นป้าขอตัวนะ
เชิญจ้ะป้า
เดี๋ยวนี้ไม่รู้เป็นอะไรมีแต่คนจนๆมาดูบ้าน ดูดีนะ ไม่รู้จะมีเงินค่ารถกลับบ้านหรือเปล่าก็ไม่รู้
นั่นน่ะดิและอีกอย่างบ้านก็ติดจำนองอยู่ด้วยไม่รู้จะขายได้เมื่อไหร่กัน หงุดหงิดว่ะ
คุณเนทคะ บ้านฉันเมื่อไหร่จะขายได้สักทีคะ นี่มันก็ตั้งนานแล้วนะคะ จนธนาคารจะยึดอยู่แล้วเนี่ย
เอาจริงๆเลยนะครับบ้านของคุณอาร์มกับคุณผาเนี่ยทำเลก็ดีบ้านก็ดูสวยแต่มันติดอยู่อย่างเดียวครับ
ติดอะไรครับ
ผมขอพูดตรงๆเลยนะครับ ราคามันสูงไปอะครับ
สูงไป บ้านฉันเนี่ยนะสูงไป คุณก็รู้นี่คะว่าบ้านฉันเป็นบ้านเก่าแก่ทำเลก็ดีด้วย อีกอย่างรถไฟฟ้าก็จะมาขึ้นหน้าบ้านขนาดนั้นอะแค่นี้มันไม่สูงไปหรอกค่ะ
โหคุณอาร์มคุณเชื่อผมเถอะนะครับถ้าคุณอาร์มลองลดราคาลงสักนิดนึงอะครับบ้านของคุณอาร์มคุณผาเนี่ยขายออกทันทีเลยนะครับ
คุณเนทครับ มันลดไม่ได้หรอกครับราคาผมว่าราคานี้เหมาะสมที่สุดแล้วครับ นี่ อีกอย่างนะครับคุณเนทเองเนี่ยก็เป็นนายหน้าขายอสังหาริมทรัพย์ระดับต้นๆของประเทศไทยเลย และอีกอย่างหนึ่งคุณเนทก็ทำธุรกิจกับครอบครัวผมมานานแล้วด้วยทรัพย์สินเงินทองมรดกของผมคุณเนทก็ขายให้ผมมาทุกอย่างแล้วเหลือแค่บ้านหลังนี้หลังเดียวเนี่ย คุณเนทต้องขายให้ผมให้ได้นะครับ
โหคุณผาพูดขนาดเนี้ยผมก็ลำบากใจนะครับ เอาจริงๆเอาเป็นว่าผมยังมีลูกค้าอยู่ท่านหนึ่งครับเป็นลูกค้าระดับ VVIP ท่านรวยมากครับแล้วท่านเนี่ยก็ชอบสไตล์บ้านของคุณด้วย อ๋อพอดีเลยครับผมนัดท่านไว้ท่านน่าจะใกล้ถึงแล้วพวกคุณทั้งสองรอพบท่านด้วยเลยไหมครับ
ดีเลย นะ
อ้าวคุณแนนเลยค่ะคุณหญิงมณีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทำไมถึงมาเร็วขนาดนี้ล่ะครับ
พอดีคุณหญิงมณีท่านอยากมาถึงก่อนเวลาค่ะ ไม่ทราบว่าคุณเนจะให้คุณหญิงท่านรอตรงไหนคะ
อ๋องั้นเดี๋ยวผมว่าจะให้ท่านนะครับรอโอ้ คุณหญิงมณีสวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ
โอ้ มาเร็วจังเลยนะครับเนี่ย ว่าแต่คุณหญิงมณีได้บ้านที่ถูกใจหรือยังครับ
ยังเลยจ้ะ ตอนนี้ก็ดูไปเรื่อยๆ แต่จริงๆแล้วฉันก็เจอแล้วนะจ๊ะ แต่เสียดายเจ้าของเขาไม่ขายให้นะจ๊ะ
เอ้าทำไมอย่างนั้นล่ะครับระดับคุณหญิงมณีจะซื้อเนี่ยทำไมเจ้าของบ้านเขาถึงไม่ยอมขาย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะจ๊ะ
งั้นเดี๋ยวผมขอเชิญคุณหญิงมณีรอที่ห้องรับรองก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปคุยรายละเอียดอีกทีครับ
ได้จ้ะ
เออแปลกจังเลยระดับคุณหญิงมณีจะซื้อบ้านทั้งที ทำไมเจ้าของบ้านถึงไม่ยอมขายให้ก็ไม่รู้
คุณเนทคะ เมื่อกี้คือคุณหญิงมณีที่คุณเนทบอกใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับท่านนี้แหละครับคือคุณหญิงมณีลูกค้าระดับ VVIP ที่รวยและสามารถซื้อบ้านของคุณได้ครับ
คุณเนทครับ คือ เจ้าของบ้านที่ไม่ยอมขายบ้านให้คุณหญิงมณีนะครับ คือพวกเราสองคนเอง
ฮะ พวกคุณสองคนรู้ตัวไหมครับเนี่ยว่าทำอะไรลงไปทำไมถึงไม่ยอมขายบ้านให้คุณหญิงล่ะครับเนี่ย
แหมคุณเนทใครจะไปรู้ล่ะคะก็ดันแต่งตัวมอซอใส่รองเท้าแตะ สะพายย่ามมาแบบนั้นอะ ฉันก็คิดว่าเป็นแค่ ยายแก่เล่ร่อนแถวเนี้ยค่ะใครจะไปกล้าขาย
โอ้โห คุณอาร์ม คุณตัดสินใจได้ผิดมากๆเลยนะครับเนี่ยผมไม่รู้จะสรรหาคำไหนพูดแล้วเนี่ย เอาเป็นว่าผมขอแนะนำเลยนะครับพวกคุณสองคนอ่ะรีบไปขอโทษคุณหญิงเดี๋ยวนี้เลยนะครับ
ขอโทษเหรอครับ
ใช่ครับมันเป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้วครับ
ได้ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหญิง
เธอสองคนมีธุระอะไร
คุณหญิงคะ <laughs> คุณหญิงนี่เองแหมหนูเนี่ยดูคนไม่ผิดเลยนะคะเนี่ยว่าแล้วต้องเป็นคุณหญิงสง่าราศีผุดผ่องขนาดเนี้ย เป็นผู้ลากมากดีเก่าแน่เลยค่ะใช่ไหมคะ
เรื่องนั้นฉันรู้ตัวดี
<laughs> คุณหญิงครับคือเรื่องวันนั้นเนี่ยพวกเราสองคนต้องขอโทษด้วยนะครับที่ แซวคุณหญิงเล่นแรงไปหน่อยนะครับ
ฉันดูออกตั้งแต่วันนั้นแล้วล่ะจ้ะ ว่าเธอสองคนน่ะ เป็นคนชอบเหยียดคน
โอ้ยคุณหญิงขาเราไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะคะจริงๆแล้วอะค่ะวันนั้นเราจะชวนคุณหญิงไปกินน้ำชาในบ้านแต่ว่าคุณหญิงกลับไปซะก่อนเราก็เลยชวนไม่ทันนะคะ <laughs> เนอะเนอะเราก็เลยชวนไม่ทัน
ต่อ จากนี้ไปเราจะคุยเรื่องอะไรกันนะจ๊ะ
<laughs> ก็ เราสองคนเนี่ย ปรึกษากันแล้ว พอดีเห็นว่าคุณหญิงอะชอบบ้านหลังนั้น แล้วก็อยากได้มากเราสองคนก็เลยตัดสินใจว่าจะขายให้กับคุณหญิงนะครับ
ใช่ค่ะคุณหญิงคุณหญิงมะลิเนี่ยตั้งใจจะซื้อบ้านเราใช่ไหมคะ
ฉันชื่อมณี ขนาดชื่อฉันเธอยังจำไม่ได้เลย เธอนี่มันแย่จริงๆเลย ดูจากการแต่งตัวของเธอทั้งสองคนแล้วเนี่ย เธอเป็นพวกชอบขาย บ้านกินใช่ไหม
อ่า ใช่ครับพวกเราสองคนขายบ้านกินครับก็ตัดสินใจแล้วว่าอยากจะขายบ้านหลังนี้ให้คุณหญิงสัก20 ล้านนะครับ
10 ล้าน
ได้เลยค่ะคุณหญิง10 ล้านได้เลยค่ะ
10 ล้านฉันก็ไม่ซื้อ
ทำไมอะครับคุณหญิง ก็ไหนคุณหญิงบอกว่าบ้านหลังนี้สวยแล้วคุณหญิงอยากได้มาก แต่ทำไมอยู่ดีๆคุณหญิงจะไม่ซื้ออะครับ
ครั้งแรกที่ฉันเห็นบ้านน่ะฉันอยากได้มาก แต่เมื่อฉันเห็นพฤติกรรมของเธอสองคนแล้วอะ ฉันเลยไม่อยากได้ เอาเป็นว่า เธอสองคนเก็บบ้านหลังนั้น ไว้ให้ธนาคารยึดก็แล้วกัน แล้วเดี๋ยวฉันน่ะ จะไปซื้อต่อจากธนาคารเอง
คุณหญิง คุณหญิงทำแบบนั้นไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าปล่อยให้ธนาคารมายึด พวกเราสองคนก็จะไม่ได้เงิน แล้วอย่างหนึ่งเราสองคนจะไปอยู่ที่ไหนครับคุณหญิง
ใช่ค่ะคุณหญิง คุณหญิงไม่สงสารเราเหรอคะ คุณหญิงต้องซื้อบ้านเรานะคะ
ฉันมีธุระฉันขอตัวนะ คุณแนนส่งแขก
ค่ะ
คุณหญิง
คุณหญิง
คุณหญิงคะ
คุณหญิง
เชิญค่ะ
คุณหญิงต้องซื้อบ้านพวกเรานะ
เชิญค่ะ
คุณหญิง
คุณหญิง
เชิญค่ะ เชิญค่ะ
โอ้ย
เชิญค่ะ
เออรู้แล้ว